หอมชื่นใจอะไรอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งฉีดน้ำหอม teya ตัวนี้เลยนะครับ teya สีชมพูกลิ่น Pink Lover แล้วเดินผ่านไปนะฮะ กลิ่นมันเป็นความหอมที่มันมีความน่ากินอ่ะ มันหอมแบบหอมสวยๆ หอมแบบเหมือนจะเป็นดอกไม้ก็ไม่เชิง เหมือนจะเป็นขนมก็ไม่เชิง แต่ที่สำคัญนะ พอได้กลิ่นนี้แล้วมันเกิดความรู้สึกแบบเฮ้ยเซ็กซี่ สาวๆรู้ไหมว่า teya กลิ่น Pink Lover เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ผมไปถามผู้ชายหลายๆคนแล้วเขาบอกว่าถ้าเจอผู้หญิงที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ยกลิ่นมันหอมมันน่ากินมันเซ็กซี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะ top note ของมันเป็นดอกกุหลาบผสมกับวานิลาสองตัวนี้พอมาอยู่รวมกันมันจะหอมหอมหอมสวยๆแต่มันบวกกับความน่ากินเข้าไปด้วยนะครับแถมมันยังมีส่วนประกอบของมัคนะฮะซึ่งเป็นสารที่เลียนแบบต่อมไขมันในกวางตัวเมียที่เวลาถึงฤดูที่มันผสมพันธุ์แล้วกวางตัวผู้มันจะเดินตามด้วยความหลงไหลเนี่ยมันอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ด้วย ดังนั้น teya Pink Lover จึงเป็นน้ำหอมที่เมื่อไหร่ก็ตามผู้หญิงฉีดแล้วเดินผ่านผู้ชาย ผู้ชายจะเกิดความรู้สึกแบบ น่ากินจังเลย สนใจทักมาที่ Line @labg ได้เลยนะครับ